เท่าไหร่เนี่ยขายถุงเท่าไหร่
ถุงละ20ครับผม
20ขนมปลากริมไข่เต่า นี่เป็นอย่างเค็ม นี่ขายอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ ตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ตลาดโรงสี
ตลาดโรงสีตรงข้ามซีเจตลาดโรงสีนะ
ครับผมหน้าโรงแรมจำนง
ขายแต่กี่โมงอ่ะ
ขายตั้งแต่7 โมงครับผมครึ่ง
7 โมง
7 โมง
7 โมงถึงกี่โมงนะครับ
ถึง5 โมงครับผม
อ๋อ5 โมง
5 โมงเที่ยง
เอาไอ้ถุง
แล้วแต่ บางวัน
จนกว่าของหมด ขอเท่ากันนะอย่างละสอง
อย่างละสองครับ บางคนชอบหวานก็
อืม
ว่าเอาหวานเยอะหน่อย
ขอเพิ่มเออ